100ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เปิดปิดออโต้ เปิดไฟตัดหมอก นี่ดูกะ เนี่ย เข้าโค้งตรงนี้ดู แน่ว่าติดแล้ว ออปชั่นเขาก็มีมาให้ ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งหน้าช่อง Cokey P และสวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไป POV นะครับ เจ้า Isuzu D-Max 1.9 นะครับ DDI Hi-Lander M นะฮะตัวเกียร์อัตโนมัตินั่นก็คือตัวยกสูง 4 ประตูขับ 2 ตัวท็อปนั่นเองนะครับของเครื่อง 1.9 เนาะเดี๋ยวจะพาไปลอง POV กันแบบกลางคืนอย่างที่ทุกคนชอบกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลายคน request กันมาว่าเฮ้ยอยากให้ทำทุกคันนะครับหลายคนชอบเราก็ยินดีที่จะจัดให้นะฮะถ้าเกิดมีเวลาว่างเนาะคันนี้ราคาค่าตัว 1,023,000 บาทนะครับเดี๋ยวจะพาชมคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าภายนอกนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าหน้าตาดุดันพอสมควรนะครับรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบนะครับ150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับด้านหลังเป็นดรัมเบรกแล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะครับ double wishbone พร้อม coil spring ช่วงล่างด้านหลังแหนบซ้อนแผ่นนั่นเองนะฮะอัตราเร่ง0ถึง100เนี่ยอยู่ประมาณ 10 12 13 วิกว่าๆนะครับก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่ได้อืดเนาะนี่เดี๋ยวเราลอง กดให้ดูนะครับนี่ด้านหน้าประมาณนี้อาจจะมืดไปหน่อยขออภัยด้วยนะครับตัวนี้มีความสปอร์ตมากขึ้นกว่า D-Max ตัวเก่าพอสมควรเลยนะครับทั้งมิติตัวถังทั้งอะไรต่างๆที่มันใหญ่มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นความกว้างนะครับความยาวแต่ความสูงเนี่ยคันนี้น้อยกว่าตัวเก่านิดหนึ่งนะครับเพราะว่า rack หลังคาเขาไม่มีแล้วตัวเก่าก็จะวัดที่ rack ด้วยนะครับอันนี้เป็น rack แบบ built-in มันก็จะเตี้ยลง 30 มิลแต่โดยรวมเนี่ยมันบึกบึนมากขึ้นนะครับเส้นสายต่างๆเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยยกขึ้นมาแบบนี้เลยคุณผู้ชม นี่เห็นป่ะ อันนี้พอดีมีไฟแล้วนะครับมันจะชัดมากขึ้นนะฮะแล้วก็ชุดโคมไฟหน้า นะตัวโปรเจคเตอร์ LED นะครับเป็นแสงสีขาวแบบนี้อันนี้คือไฟ daytime running light พอคุณจอดแล้วคุณสตาร์ทมันยังไม่ติดนะคุณต้องเข้าเกียร์ D หรือเกียร์ถอยหลังนะไฟก็จะติดเบ้าตรงนี้นะครับไฟเลี้ยวนะฮะตรงนี้ไฟตัดหมอกนะแสงสีขาวเซ็นเซอร์ด้านหน้ากะระยะ 4 จุดนะครับซึ่งเนี่ยไฟเลี้ยวต่างๆเนี่ยเขาจะแยกลงมามันก็จะได้อีกลุคหนึ่งนะครับแต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่น่าเสียดายนิดนึง นะครับกระจังหน้าตรงนี้โครเมียม นี่เป็นเส้นแบบนี้ลงมาเลยปักลงคู่นะครับขนาดใหญ่อันนี้อาจจะมืดไปหน่อยนึงแต่ถ้าตอนกลางวันเนี่ยมันจะสว่างนะครับช่องดักอากาศเป็นเส้นแบบนี้นะครับด้านหน้าโดยรวมเนี่ยจะประมาณนี้เลย เนาะเดี๋ยวผมลองเปิดไฟเปิดอะไรดู นะฮะในส่วนของล้อคุณผู้ชมรุ่นนี้จะเป็นล้อขนาด 18 นิ้ว นะครับรัดด้วยยาง แบบนี้เลยนะครับแล้วด้วยยาง 26560 R18 นะครับล้อก็จะเป็นแบบลายใบพัดอย่างนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยสวย เนาะถัดขึ้นมาตรงนี้นะครับโลโก้ Hi-Lander นะครับแล้วก็ฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับเสาอากาศเป็น ตัวก้านแบบนี้ปกตินะครับอันนี้ตัวยกสูง 4 ประตู เนาะ รุ่นนี้จะมีความพิเศษนิดหนึ่งคุณผู้ชมตรงที่เขามีระบบเมื่อคุณปิดรถแล้วคุณถือกุญแจเดินออกมานะครับมันจะล็อกออโต้เนาะอันนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายนะครับแล้วก็กระบะด้านหลัง นะดีไซน์ไฟอะไรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้จะมีความโฉบเฉี่ยว เนี่ยตรงกรอบไฟก็จะเป็นแบบหยึกๆอย่างเงี้ย นะแล้วก็ตัว LED เดี๋ยวเปิดให้ดูสวยมากนะครับจะเป็นกรอบนี้คู่นะแต่ไฟเลี้ยวไฟถอยหลังหลอดไส้อยู่น่าเสียดายนิดหนึ่งนะครับมือจับอะไรต่างๆเป็นโครเมียมนะครับมีกล้องมองหลังมาให้เซ็นเซอร์ด้านหลัง4จุดเหมือนกันเส้นสายมีมาให้พอสมควรแต่ฝาท้ายยังหนักอยู่นะ ไม่มีตัว เนี่ยไม่มีตัว ซับแรงอะไรต่างๆมาให้ไม่มีนะ นี่หลักๆโดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปเปิดไฟหน้าให้ดูนะครับรวมไปถึงพวกไฟต่างๆว่ามันเป็นยังไงขออนุญาตสตาร์ทก่อนละกัน นะครับกุญแจเป็นแบบนี้เนาะกุญแจดีไซน์ใหม่ของทาง Isuzu เขา นะครับ นี่ ผมทำอันนี้ให้ดูดีกว่า สตาร์ทรถผ่านรีโมท นะครับ ขั้นแรกทำไงคุณล็อกรถก่อนนะครับแล้วคุณกดลูกศรในค้าง หลักๆของฟังก์ชันนี้นะครับคือเขาช่วยสตาร์ทเปิดระบบปรับอากาศให้เราก่อนที่เราจะขึ้นรถซึ่งมันไม่สามารถขึ้นรถไปแล้วขับออกได้เลยพอคุณเปิดประตูเครื่องจะดับ นะคือเหมือนทำเปิดระบบปรับอากาศให้รถมันเย็นก่อนนะเนี่ยดูนะตอนนี้รถล็อกอยู่นะ จะเปิดรถเข้ารถ ดับ นะครับอันนี้คือข้อดีของเขานะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลย ขั้นแรกคุณผู้ชมเหยียบเบรกกดปุ่ม นี่ไฟหน้าติดแล้วและเดี๋ยวผมต้องเข้าเกียร์ D ให้ทีหนึ่งนะครับไฟ daylight จะได้ติด นี่ นะแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน ไฟตัดหมอกเปิดให้หมด เรามาดูกันว่าไฟเขาเป็นยังไง นี่นะครับอันนี้คือ ตัวฝาครอบกระจกมองข้าง แล้วฝาครอบกระจกมองข้างมีไฟ LED มาให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าไฟแรงต่างเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับอันนี้คือไฟหน้า LED มี Daytime Running Light นะครับไฟเลี้ยวเป็นฮาโลเจนอยู่ไฟตัดหมอกก็เป็นแบบนี้เปิดขึ้นมาก็จะดุดันแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมไฟท้าย LED ไกลก็สวยพอสมควรเลย เห็นปะ เนี่ย เป็นวงๆแบบนี้ถ้าเกิดคุณขับตามตอนกลางคืนเนี่ยสวยนะ เห็นปะมันมาแบบนี้เลยนะครับแต่ไฟเลี้ยวหลอดไส้อยู่เนาะน่าเสียดายนิดนึง นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่าว่า เครื่องดีเซล 1.9 ลิตรเป็นยังไงครับขี่จริงเป็นยังไงในโหมดกลางคืนนะแล้วก็ย้ำนิดนึงว่าถ้าอยากชมรายละเอียดชัดเจนเนี่ยไปดูได้นะครับตอนกลางวัน POV ก็มีรีวิวตอนกลางวันก็มีเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะครับว่าขุมพลัง 1.9 ลิตรนะฮะ150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรเป็นยังไงในโหมดกลางคืนนะครับจะ feel เป็นยังไงซึ่งโดยรวมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าอาจจะเอาแบบ detail อะไรต่างๆมากไม่ได้เท่ากลางวันอันนี้เรามา feel ambient light กลางคืนนะว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไฟที่กล้องก่อนละกัน นะฮะ นี่ปิดแล้ว นะเราเปิดไฟในรถมันจะสวยกว่านะแล้วเดี๋ยวเราไปลองขับกันแบบนี้ นะครับเราจะไปดูว่ามาตรวัดไฟเฟยต่างๆ บรรยากาศภายในรถเป็นยังไงนะครับแล้วก็ไปลองกันว่าขุมพลังดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบ 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับ handling ช่วงล่างการเก็บเสียงต่างๆในโหมดกลางคืนเป็นยังไงนะครับอย่ารอช้านะครับขออนุญาตเปลี่ยนมุมกล้องเป็นแบบ super view แล้วก็เปลี่ยนไปโล ที่เดิมที่ประจำของเรานะครับไปจ้า เปลี่ยนมุมกล้องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะวันนี้ก็ตามสัญญาเมื่อมีเวลานะครับเราก็จะพยายาม POV ทั้งตอนกลางวันกลางคืนให้คุณผู้ชมชมกันเนาะหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยชอบดู POV กลางคืนเพราะมันได้เห็นการเรืองแสงมาตรวัดการทำงานของไฟอะไรต่างๆนะครับผมก็ชอบเหมือนกันแหละแต่ถ้าเกิดคันไหนมันไม่มีเวลาจริงๆก็อาจจะต้องขออนุญาตข้ามวันนี้เราอยู่กับ Isuzu D-Max 1.9 Hi-Lander M6 AT เอาง่ายๆถ้าเรียกง่ายคือตัวยกสูง4ประตูขับ2เป็นตัวท็อปของเครื่อง DDI Blue Power 1.9 นั่นเองราคาค่าตัว 1,023,000 บาทนะฮะรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องดีเซล DDI Blue Power 1.9 ลิตรเทอร์โบนะครับ150 แรงม้าแรงบิด350 นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รุ่นนี้ก็จะมีเป็นเกียร์ manual 6 สปีดเหมือนกัน ช่วงล่างด้านหน้า double wishbone พร้อมเหล็กกันโคลง ช่วงล่างด้านหลังแหนบซ้อนแผ่น ระบบเบรกดิสเบรกคู่หน้าพร้อมช่องระบายความร้อน ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปลองขับเอา feel กันว่าโหมดกลางคืนเป็นยังไง การเรืองแสงเป็นยังไง แล้วก็อัตราเร่งต่างๆ เป็นอย่างไร ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากชมรายละเอียดชัดๆเนี่ยทั้งรีวิวรอบคันทั้ง POV ย้อนกลับไปดูได้ตอนกลางวันผมถ่ายไว้แหละ แต่อันนี้เอา feel เนาะบางคนชอบนะครับไปกันดีกว่านะเดี๋ยวเราไปลองในส่วนของ0ถึง100กันว่าคันนี้เป็นยังไงนะครับ Paddle Shift ไม่มีนะ คันนี้จะมีแค่คันเกียร์ที่เรา change เกียร์เองได้นะแต่ผมจะทดสอบเป็นโหมด D ปกติก่อน เหมือนเดิมเหยียบเต็ม 100% แล้วเราไปลองกันดูว่ากี่วินาทีลองนับกันดูนะครับไป3 2 1 80 100ถอน นะจริงๆอาจจะเร็วกว่านี้นิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันมีโค้งด้วยแหละนะครับแต่ก็เฉลี่ยประมาณนี้ นะ นี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ ช่วงล่างตามสไตล์ Isuzu เลย ซึ่งถ้าเกิดใครชม POV ตอนกลางวันเนี่ยเหมือนกันมันไม่แตกต่างกันหรอกมันที่เดียวกันมาอะไรเหมือนกันหมดแต่แค่มาเอา feel นะฮะว่าเฮ้ยพอมันอยู่ในห้องโดยสารตอนกลางคืนนะฮะการเรืองแสงมาตรวัด ambient light ของแต่ละคันบางคันอะไรเงี้ยไฟหน้าทำงานยังไงอะไรเงี้ยมันได้ feel เนอะบางคนก็ชอบมันสวยด้วยแหละ หลังจากเมื่อกี้นะครับลองอัตราเร่งให้ดู0ถึง100กันแล้วนะครับก็อย่างที่บอกเลยว่า เครื่องดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบนะฮะถ้าเกิดให้ผมมองมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเกลี้ยวกล่อมเหมือนแบบ 3.0 หรือว่ารุ่นอื่นๆ นะ 1.9 เขาก็จะมีกำลังที่เราคาดหวังไว้นั่นแหละ นะซึ่งมันไม่ได้แบบว่าปื๊ดป๊าดดึงกระโชกโฮกฮากอะไรขนาดนั้นแต่ถามว่าพอมันไต่ความเร็วได้แล้วมันไหลไหมมันไหลพอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองทางยาวๆกันดูว่าอัตราเร่งเป็นยังไง นะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย ความรู้สึกส่วนตัวนะผมมองว่าตัว D-Max 1.9 เนี่ย ช่วงออกตัว นะครับตอนประมาณแบบ0ถึง20 30เนี่ย ไม่เร็วมากมายนักแต่พอหลังจาก30 40อ่ะผมรู้สึกว่ารอบเขาเริ่มกวาดนะครับกวาดเร็วเหมือนกันนะอันนี้คือทางตรงยาวๆนะเรามาลองอัตราเร่งลองการเก็บเสียงลอง handling กัน โหมดกลางคืนก็จะชิลๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือความเร็วประมาณหนึ่ง ดูการเก็บเสียงที่เดิมนะครับ location เดิมนี่ประมาณ110 120ผมมองว่า เสียงลมเนี่ยยังพอไหวอยู่นะแต่จริงๆมันเริ่มเข้ามาแล้วแต่ถ้าเกิดจะเอาแบบว่าเริ่มไม่ไหวแล้วก็ยังยืนยันเหมือนตอนกลางวันแหละว่าประมาณ130เริ่มมาแล้วนะทั้งเสียงลมปะทะด้านหน้าทั้งเสียงลมผ่านกระจกมองข้างทั้งอะไรต่างๆเนี่ยมันเริ่มมาดังพอสมควรนะครับแล้วก็ในส่วนของ handling รุ่นนี้ถือว่าเป็นปิกอัพขับ2ยกสูง4ประตูที่น้ำหนักพวงมาลัยไม่เยอะนะครับย่านความเร็วต่ำเนี่ยสบายๆเลยระยะฟรีมีพอสมควรต้องพูดอย่างนี้นะครับแล้วพอคุณขับความเร็วขึ้นมาระดับหนึ่งมันก็จะหนืดขึ้นแต่ในแง่ของผมผมรู้สึกว่า มันหนืดขึ้นก็จริงแต่ผมมองว่าระยะฟรีมันก็เยอะแล้วก็มันยังวิววิววงวงอยู่คุณดูดิเนี่ยความเร็วประมาณนึงแล้วคุณดูนะเนี่ย นะฮะซึ่งถามว่าถ้าเกิดได้น้ำหนักที่มันหนืดกว่านี้ดูกระชับมั่นคงกว่านี้มันน่าจะขับได้มั่นใจและสนุกกว่านี้นะครับในส่วนของเครื่องบอกไปแล้วเนอะว่าเนี่ย มันก็ไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดมากแต่ถามว่ามันพอมีเรี่ยวแรงไหมพอมีในช่วงความเร็วกลางนะผมมองว่าอย่างนี้ดีกว่าว่าคันเนี่ย ยกสูงขับ2 4ประตูเนี่ยกับเครื่อง 1.9 นะ อาจจะตอบโจทย์กับคนที่อยากได้รถกระบะ ที่สามารถใช้งานได้ ในแง่ของการนั่งส่วนบุคคลมี4ประตูนะฮะคือใช้งานเหมือนรถเก๋งอะนะครับนั่งไปไหนมาไหนด้วยกันได้เป็นหลักแล้วก็ ในยามที่คุณต้องการขนย้ายสัมภาระนะครับคุณก็สามารถขนได้เพราะเขาก็มีกระบะหลังความเป็นรถปิกอัพเนาะแต่ถ้าเกิดซื้อไปในแง่ของการขับขี่เพื่อเชิงพาณิชย์อย่างเงี้ย ขนของนะครับขนของส่งของอะไรต่างๆเนี่ยที่ถ้าเกิดเป็นของที่พอมีน้ำหนักผมมองว่าอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าเครื่องเขากำลังมันไม่ได้แรงอย่างที่คุณคิด นะครับ ประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดนั่งเนี่ยนั่งโดยสารเหมือนแบบคุณใช้รถเก๋งแหละแต่มันมีกระบะท้ายไว้แบบเวลากลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ขนของได้เยอะกว่ารถบ้านทั่วไปคันนี้ตอบโจทย์ยกสูงด้วย นะพอดีทางโล่งเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนด้วยความเร็วสูงให้ดูความเร็วประมาณนึงนะ อันนี้ไม่มีรถนะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครนะครับไป3 2 1ดูดิ3 2 1มุมมองส่วนตัว ถามว่าผมไหวไหมผมไหวแต่แค่ จากที่ทดสอบจากที่ลองรถปิกอัพยกสูงมาหลายๆรุ่นผมมองว่า Isuzu เนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นแบบโยนจนหมดความมั่นใจแต่มันก็ไม่ได้หนึบไม่ได้ firm แบบว่าเอ้ยขับขี่แล้วมั่นใจอยู่กึ่งกลางแล้วกันนะผมว่ามันก็มีดีมีเสียคือเขาเซ็ตช่วงล่างมาอย่างเงี้ยมันเหมาะกับการแบบขับความเร็วที่ไม่ได้สูงมากต้องบอกอย่างนี้ไม่ได้สูงมากขับแบบชิลๆสบายๆนะครับน้ำหนักก็พวงมาลัยไม่ได้ตึงไม่อะไรจนเกินไปดูเข้าโค้งนี้นะ เนี่ย ถามว่าผมไหวผมไหวแหละนะครับ แต่ถามว่ามันหวิวไหมมันหวิวพอสมควรนะครับในแง่ของผมนะมันหวิวพอสมควรเหมือนกัน นะฮะ มากันต่อ นะแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างบอกไปแล้วนะครับคือมันไม่ได้ firm ไม่ได้หนึบซึ่งตอนเนี้ย จริงๆแล้วรถปิกอัพยกสูงเนี่ยนะครับรุ่นที่ผมชอบมาตลอดเลยคือ Ford Ranger ไม่ว่าจะเป็นการทดพวงมาลัยช่วงล่างอะไรต่างๆเนี่ยคือมันแบบมันเป็นรถกระบะจริงๆอะคือมันขับแล้วมัน firm อะไรตลอดนะแต่นั่นก็ศูนย์บริการยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับจนมาล่าสุดเนี่ย นะครับที่ผมยืมตัว Revo Rocco มาเนี่ย จริงๆอะ Revo ตัวเก่าเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะมันค่อนข้างโยนค่อนข้างแบบโอ้โหย้วยเหมือนกันแต่ ต้องยอมรับว่า Revo นะครับ Revo Rocco ตัวใหม่ที่เพิ่งเอามาเนี่ยที่เพิ่งปล่อยคลิปไปกันให้ชมกันเนี่ย ดีขึ้นเยอะเลยนะครับอันนั้นค่อนข้างชอบเลยแหละนี่ยังไงมาที่มืดลองไฟหน้าให้ดูนะครับรุ่นนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED เปิดปิด auto นะครับแต่ปรับ auto ปรับสูงต่ำ auto ไม่มีนะอันนี้คือเปิดไฟหน้าอยู่ ความ LED เนอะก็สว่างเห็นชัดเจนนะเปิดไฟตัดหมอกนี่สว่างขึ้นด้านข้าง นะและก็ยังเน้นย้ำอยู่ว่าคุณผู้ชม ถ้าคุณมีไฟตัดหมอกถ้าฝนไม่ตกหรือบรรยากาศมันไม่ได้เสียอะไรเงี้ยอย่าเปิดเลยไฟมันยิงตรงมันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะครับพูดตรงๆเนาะปิดไปเถอะนะไฟสูงเป็นแบบนี้ นี่ cornering อะไรต่างๆไม่มีนะ เวลาหมุนวงเลี้ยวต่างๆมันไม่มีไฟส่องสว่างนะมันมีอย่างนี้ซึ่งถามว่าเพียงพอไหมโอเคอยู่นะครับไฟโปรเจคเตอร์ LED มันสว่างอยู่แล้วแต่แค่เน้นย้ำแหละว่าไฟตัดหมอกไม่ต้องเปิดหรอกถ้าไม่จำเป็นแม้รถก็จะมีให้นะครับถามว่ามันสว่างมันดูชัดเจนสำหรับเราไหมชัดเจนแต่มัน สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเอาจริงๆยิ่งรถที่เขาเตี้ยๆเนี่ยโอ้โหไปลองอัตราเร่งกันดูกัน เนี่ย นี่คือเหยียบสุดเต็มร้อยเลย เข้าโค้งตรงนี้ดู หวิวเหมือนกันว่ะเอาจริงๆนะแต่ถามมันไปได้ไหมไปได้นะฮะ แต่ถามว่ามันหวิวไหมหวิวนะครับพูดตามตรงเลยเนาะประมาณนี้นะลองให้ดูกันแล้วแบบน้ำจิ้มจะบอกว่าเป็นน้ำจิ้มหรือแบบหนักๆก็แล้วแต่คุณผู้ชมเพราะว่ามันก็แอบจัดเต็มเหมือนกันเพราะจริงๆอ่ะ POV กลางคืนเนี่ยจะเอา feel แบบชิลๆมากกว่าแต่พอดีทางมันโล่งนะก็เลยทดสอบให้ดู นะครับและนี่ก็คือตัว D-Max นะครับยกสูงขับ2 4 ประตูซึ่งถ้าเกิดได้ขับ4แล้วเปิดขับ4เนี่ยมันอาจจะ firm กว่านี้ก็ได้นะครับแต่อัตราบริโภคน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้เท่านี้อยู่แล้วแหละ นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้ในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่คุณผู้ชมรุ่นนี้ Cruise Control มีให้ล็อกความเร็วแต่ไม่แปรผันไม่เบรกนะล็อกเฉยๆใช้งานยังไงนะครับเริ่มตรงนี้พวงมาลัย multifunction กดที่เป็นรูปมาตรวัดเนี่ยปั้งจอจะขึ้นเป็นมาตรวัดสีขาวมานะครับหลังจากนั้นคุณจะกดบวกหรือลบก็ได้สมมติคุณเหยียบอยู่เงี้ย120คุณกดลงปั๊บมันขึ้นเป็นสีเขียวมันก็จะล็อกที่เราขับอยู่เนี่ย120 118 19อย่างนี้ แล้วมันก็จะไปอย่างนี้ตลอดเลยคันหน้าจะเบรกคันหน้าจะเร่งไม่มีผล ถ้าคุณไม่เบรกเองก็ชนนะฮะเนี่ยมันจะล็อกให้ ถามว่ามันมีและดีไหมดีมีประโยชน์เวลาขับขี่ทางไกลมันช่วยคุณได้จริงเวลาทางตรงๆยาวๆเนี่ยคุณล็อกไว้แล้วคุณแบบอาจจะยืดเส้นยืดสายนิดหน่อยแล้วคุณก็ขับต่อเองมันได้แต่ถ้าเกิดมี Adaptive มันก็จะสบายขึ้นอีกคือมันจะเบรกมันจะอะไรให้นะครับระบบถัดมา Blind Spot รุ่นนี้มีให้ Blind Spot เดี๋ยวผมลองให้ดูจะมีไฟติดบริเวณกระจกมองข้างต้องมีรถด้านข้างด้วยนะประมาณ45องศา แน่ว่าติดแล้ว ประโยชน์คือ เวลาคุณขับอย่างเงี้ย บางทีมันไม่ทันเห็น บางทีไม่ทันมองอย่างน้อยนะครับหางตาเห็นไฟขึ้นเนี่ยถ้าเกิดขับขี่คุ้นชินเนี่ยมันจะรู้เลยเฮ้ยมีรถอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนอันนี้มีประโยชน์ Rear Cross Traffic Alert ก็มีนะครับก็คือเวลาจอดเข้าซองเวลาเราจะถอยออกเนี่ยเซ็นเซอร์จะ ตรวจจับได้มากกว่าเรามองเห็นนะครับก็จะแจ้งเตือนว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งถอยเดี๋ยวชนอะไรอย่างนี้นะเซ็นเซอร์รอบคันมีด้านหน้า4ด้านหลัง4ทำงานก็ไม่ได้ไวมากแต่ก็ไม่ได้ช้าจนแบบเกิดอุบัติเหตุไว้ใจได้อยู่นะครับจอ9นิ้ว มีระบบนำทางมาให้นะฮะแอร์แบ็ก6ลูกลำโพง8จุดแต่ต้องบอกก่อนว่าลำโพง8จุดเนี่ยเสียงก็ถ้าเต็ม10ผมให้ประมาณ 5-6 มันไม่ได้ดีมากนะครับเสียงเบสมีแต่เบสแบบออกแนวแบบบวมๆลอยๆหน่อยนึง นะก็ไปลองฟังกันดูนะครับแล้วก็ออปชั่นต่างๆรุ่นเนี้ยนะความเป็น Hi-Lander ยกสูงนะขับ2 4 ประตูเนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะก็คือพวกระบบที่แบบว่าเวลาคุณ ลงจากรถ นะครับแล้วคุณพกกุญแจไปด้วยเนี่ยแล้วคุณเดินออกเลยรถล็อกเองก็มีมานะสำหรับรุ่นนี้เนาะ หลักๆโดยรวมประมาณนี้ผมมองว่าออปชั่นเขาก็มีมาให้นะครับที่ใช้งานเนาะ นะครับแล้วก็ในส่วนการขับขี่เนี่ยสรุปให้ฟังอีกครั้งละกันสำหรับ Isuzu D-Max 1.9 DDI นะครับ Hi-Lander M6 AT นะครับราคาค่าตัว 123,000 บาท มาพร้อมเครื่องดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบ 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอย่างที่ผมบอกไปแหละ ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อขนของโดยเฉพาะเนี่ยมันอาจจะเร่งไม่ได้ทันใจคุณหรอก แต่ถ้าเกิดคุณซื้อรถคันนี้เพื่อเป็นรถโดยสารเป็นหลักนะยกสูง 4 ประตูนั่งสบายๆภายในเนี่ยซึ่งต้องยอมรับว่าเบาะโดยสารตอน2เนี่ยนั่งดีพอสมควรเลยนะ โปร่งกว้าง เบาะมีการเอนเล็กน้อย ที่เท้าแขนมีที่วางแก้วมีโอเคแอร์หลังก็มีนะครับเนี่ยผมมองว่าอย่างเงี้ยตอบโจทย์คือซื้อมานั่งโดยสาร และในแง่ของเคส 2 ก็คือนั่งด้วยแล้ว ในแง่ที่แบบกลับบ้านไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคุณก็ขนของได้นะครับอันเนี้ยตอบโจทย์ แต่ก็ถ้าเกิดซื้อไปเพื่อขนของเนี่ยอาจจะไม่แนะนำเพราะว่าเรี่ยวแรงมันไม่ได้ เกรี้ยวกราดขนาดนั้นนะแล้วก็การเก็บเสียง เอาง่ายๆตั้งแต่ออกตัวยันประมาณ 120 พอได้ แต่พอ 130 เริ่มดัง ทั้งเสียงลมกระจกบังลมหน้าทั้งเสียงจากช่วงล่างเริ่มมานะครับแล้วก็อัตราบริโภคน้ำมันอันนี้หลายคนอยากทราบกันอันนี้ผมขับแบบ เร่งๆเลยนะ คันนี้เติมได้ถึง B20 นะครับเนี่ยมีไปทดสอบ0ถึง100มีเร่งมีอะไรเงี้ย 10.1 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับหลักๆโดยรวมประมาณนี้เบื้องต้นจะมาเอา feel แหละว่าเนี่ยพอขับขี่ตอนคืนจอเป็นไงมาตรวัดเรืองแสงเป็นไงไฟส่องสว่างอะไรต่างๆเป็นยังไงก็ยังย้ำเหมือนเดิมแหละว่าอยากชมชัดๆเนี่ย ย้อนกลับไปดูได้รีวิวรอบคันตอนกลางวันมี POV ตอนกลางวันมี นะฮะ หลักๆโดยรวมประมาณนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นยังไงยังชอบ POV กลางคืนเหมือนเดิมหรือไม่มาคอมเมนต์ให้ทราบกันหน่อยถ้าชอบกันเยอะก็เดี๋ยวพยายามทำให้ชมทุกรุ่นเลยแล้วก็อนาคตเนี่ย อาจจะเอาตัว D-Max V-Cross ตัวท็อป มาหรือว่าจะเอาตัวเริ่มจะเอาตัวเตี้ยอะไรมาเดี๋ยวถ้ามีโอกาส จะพาไปลองกันหลายๆรุ่นเลย นะฮะก็ถ้ามีโอกาสนะ จะพยายามทำให้ชมทุกคันแหละ นะครับเบื้องต้นประมาณนี้นะก่อนจากกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P และ Auto Station ยิ่งถ้าเกิดคุณชอบ POV ตอนกลางคืนคุณยิ่งต้องกดไลค์ให้เลยนะครับยิ่งไลค์เยอะยิ่ง sub ขึ้นเยอะๆเนี่ยผมก็มีกำลังใจในการทำใครที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยแหละมีหลายคนที่เข้ามาดูนะครับแต่ยังไม่ได้กด Subscribe รบกวนฝากกดด้วยนะครับเพราะว่าผมมีคลิปให้ชมกัน ตลอดเวลาอยู่แล้วจะบอกว่าตลอดเวลาก็ไม่ได้จะบอกว่าทุกวีคทุกสัปดาห์อยู่แล้วอย่างต่ำ 2-3 คลิปมีให้ชมอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะตัดให้ชมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะฝากกด sub ด้วยละกันนะครับยิ่ง sub เยอะๆเนี่ยแหมมาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับหรือถ้าเกิดมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยก็ มาบอกกล่าวกันได้นะครับวันนี้ผมโค้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นรถยนต์รีวิวหรือว่า POV รุ่นอะไร ติดตามรอไว้ได้เลยนะครับไปแล้วจ้าสวัสดีครับ